ย้อนกลับไปสมัย Honkai Star Rail patch หนึ่งจุดหก ได้มีการแจกตัวละครฟรีไปครั้งแรก ต้องขอขอบคุณท่านโอเบิร์ตกับ Dr.Ratio ด้วยนะครับ ที่ได้ทำการประสานงานกันในตอนนั้น ผมก็เลยได้ท่าน Dr.Ratio มาฟรี และในตอนนี้ patch สามจุดสอง ครึ่งหลัง เขาได้ทำการกลับมาแล้วครับ ชึบอ้าวไหนลองไป test damage หน่อยสิโอ้โห รูปแบบทีมคุ้นๆ เหมือนเคยเล่นมาประมาณปีกว่า แล้วก็ต้องขอบคุณทางตัวเกม Honkai Star Rail ด้วยนะครับ ที่สามารถทำให้เรากดเทคนิคตัวละครตัวอื่นได้ รวมถึงการจัดทีมแบบ full team พร้อมใช้งาน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู damage กัน damage ทีมนี้ก็หาได้ไม่ยาก ส่วนใหญ่มาจาก ulti โรบินกับ debuff ของโทปาทั้งนั้นเลยอ้าวไม่เชื่อดู ก่อนกดกับหลังกดให้มันล้วนไป เฮ้ยพี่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 เออผมว่ามันต้องมีสองจอใช่ไหมพี่อ่ะอีกจอนึงมันหายไปไหนครับ อืม อันเนี้ยตอบได้ไม่ยากเลย เดี๋ยวรอ speed Dr.Ratio แป๊บนึง โอเคมาแล้ว ลุยกันได้เลย มันเป็นไปได้ด้วยเหรอที่ด็อกเตอร์ปาช็อตไม่ถึงแสนทั้งที่กด ulti โรบินด้วยนะ เราจะเก็บความสงสัยนี้แล้วไปหาคำตอบกันเลย ผมพูดเลยว่า อึ้งทึ่งเสียว ซึ่งในโหมดนี้ตัวละครทุกตัวจะได้รับ แอล ซี ประจำตัวทำให้มูลค่าทีมรวมทั้งหมดอยู่ แปด ทอง โอ้โห ประจำตัวครบเลย อย่างนี้ต้องดู stat ตัวละครแล้ว เริ่มจาก Dr.Ratio เลยทำไมปาช็อตมาถึงแสนทั้งที่ full buff อู้ stat ก็โอเค อืมไม่เห็นอะไรแบบๆวะเอ้ยขอดูใหม่อู้หูเจอตัวโอ้ใครเขาให้ด็อกเตอร์ใส่สร้อยฟื้นฟูวะอู้ปิดเลยแบบนี้ปิดเลย เจอกันได้ที่ สิบสอง ห้องล่าง แต่ทีมเนี้ยแพงกว่าทีมทดลองอีกนะ โดยสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็มีโทบาส อี หนึ่ง อาเวน อี หนึ่ง แล้วก็โรบิน อี หนึ่ง เป็นถึง ดี พี เอส มันต้องโชว์ damage ลั่นๆหน่อยดิวะ อือหือหากคุณชื่นชอบทีมสไตล์นี้ เดี๋ยวผมจะไปติดต่อนักร้องสาวชื่อดังมาให้ ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับผมซันเดย์เองนะครับอ่าพอดีไม่ทราบว่าคุณโรบินว่างไหมครับพี่ ช่วงนี้น้องแกไม่ว่างเลยอ่ะ มีอะไรก็บอกมาได้นะ เออผมอยากได้ความสามารถเกี่ยวกับน้องอ่าในการ
ถ้ามาเรื่องนี้ส่งมาให้แล้ว
บ๊ายบาย ที่โรบินสำคัญขนาดนี้ เป็นเพราะ ulti โรบินที่มอบ buff ปริมาณมหาศาลให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคน ให้สามารถช่วยทำ damage ได้ และอีกอย่างคือการเร่ง action ทั้งสนามทำให้เราสามารถทำ combo ได้อย่างต่อเนื่องและลื่นไหล แล้วนั่นคือความสำคัญของโรบินฉบับย่อเท่านั้น หากใครต้องการติดตามฉบับเต็ม กรุณาโปรดรอคลิปถัดไป ซึ่งไม่มีขอบคุณมากครับ เฮ้ยพี่ชายจะรีบอธิบายไปไหนวะมาดูนี่ก่อนอ่าการเร่ง action ของโรบินนะครับจะทำให้ทุกตัวละครที่ตก cycle ไปแล้ว ย้อนกลับมาเหมือนอยู่ใน cycle เดิมอีกครั้ง อันนี้คือความพิเศษมากๆของ ulti โรบินเลย ซึ่งสามารถใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์นะครับ แต่อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ผมชอบใช้มากที่สุดแล้ว นั่นก็คือให้ตัวละครทุกตัวใช้ turn ของตัวเองไปก่อน และหลังจากนั้นก็กด ulti โรบินขึ้นมาเพื่อเร่ง action พวกเขากลับมาอีกครั้ง
市場がさ、長期間見据えるのが成功の秘訣。
答えてみろ。マイナスだ。